สวัสดีครับ FC ทุกท่านนะครับ ขณะนี้เป็นเวลาประมาณ2 โมงเช้านะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ตลาดพระเครื่องเต๊นท์รถปากช่องนะครับ ก็คลิปนี้เป็นคลิปที่3นะครับสำหรับการทัวร์จังหวัดนครราชสีมานะฮะหรือว่าโคราชนะครับ คลิปนี้น่าจะเป็นคลิปส่งท้ายสำหรับการทัวร์โคราชครับผม ตลาดเต็นท์รถปากช่องมีนัดพระนะครับ ทุกวันพุธนะครับ ซึ่งเป็นนัดใหญ่นะครับ เป็นจุดศูนย์รวมของพี่น้องนะครับ เขตจังหวัดแถวภาคอีสานเลยนะครับผม ผลให้การตอบรับดีมากนะครับ เรียกว่าเยอะกันเลยทีเดียวนะฮะ ซื้อได้ขายดีนะครับ เป็นที่เลื่องลือกันมานานแล้วฮะสำหรับตลาดเต็นท์รถปากช่อง เดี๋ยววันนี้เราไปชมบรรยากาศกันครับผม ไปชมกันครับ ครับนี่ก็เป็นทางเข้านะครับ จุดคัดกรองนะครับ เรียกว่ามาตรการเข้มข้นนะครับ ดูแลกันแบบรัดกุมนะครับ ที่เห็นอยู่นั่นนะครับ ที่อยู่ตู้นั่นคือน้องเบลบ้านดอนนะครับ น้องเบลบ้านดอนนี่ก็เป็นผู้บริหารตลาดนะครับผม ตอนนี้2 โมงแล้วนะครับ 8 นาฬิกานะฮะโอ้พี่น้องเราก็มาเต็มนะครับแทบจะเรียกว่าเต็มความจุนะครับ ผมมาถึงเนี่ยแทบไม่มีโต๊ะวางนะครับชมบรรยากาศนะครับยามเช้านะครับ 8 นาฬิกานะครับ จริงๆแล้ว <laughs> ผมยอมรับเลยครับว่าตื่นสายครับผม เพราะว่าเมื่อวานนะครับเพลียนะครับจากการเดินทางนะครับ เพราะว่าถูกพี่ต้นนะครับ ลูกปัดนะฮะพาไปเลี้ยงนะฮะแล้วก็กลับบ้านดึกนะครับผม <laughs> นี่ฮะสนามพระเครื่องเต็นท์รถปากช่องนะครับ บริหารงานโดยนะเฮียเอกนะครับ แล้วก็เบลบ้านดอนนะครับ เบอร์โทรก็ตามนี้เลยนะครับ ทุกวันพุธนะครับตี 5ถึงเที่ยงนะฮะอากาศตอนนี้หนาวเย็นนะครับ หนาวเย็นมากนะครับ หนาวตั้งแต่ที่ผมวันอาทิตย์ฮะที่ตลาดมารวยของพิยุทธภูเก็ตแล้วนะครับนี่ผมว่าให้ดูจากภายนอกก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวค่อยไปไล่ดูข้างในนะครับการมาก็สะดวกนะครับ เปิด GPS เลยนะครับ มาตลาดพระเครื่องนะฮะเต็นท์รถปากช่องนะครับผม เปิด GPS มาเลย ที่พักก็เยอะนะครับแหมหนาวจังเลยช่วงนี้นะครับ บรรยากาศน่ามาเที่ยวนะครับ ตอนนี้ปากช่องนะฮะก็เดี๋ยวเดินเข้าไปดูภายในนะครับ บรรยากาศการซื้อขายของพี่น้องเรานะครับ นี่นะฮะน้องเบลนะครับสวัสดีครับน้องเบลนะฮะ วันพุธ
ครับวันพุธครับพี่
มีนัดใหญ่ทุกวันพุธแค่นั้นใช่ไหมครับน้องเบลครับผม
ใช่ครับวันพุธวันเดียวครับ เริ่ม
คนเต็มทุกวันพุธไหมครับน้องเบล
ครับ ทุกวันพุธครับเริ่มเวลาตี 5:30ครับ
อ๋อ
ครับ
อันนี้เราโต๊ะกี่ตัวครับน้องเบลครับ
ประมาณตอนนี้น่าจะประมาณ150ครับพี่
อ๋อนะโอ้แต่พี่ประเมินเยอะมากนะนึกว่าประมาณ200กว่าตัว
ก็ราวๆเบียดเบียดกันประมาณนั้นแหละครับ
ครับผมก็เรื่องชื่อเลยนะฮะเรื่องการซื้อได้ขายดีนะครับที่นี่นะครับผม
ฝากด้วยนะครับพี่
ครับผมเฮงๆรวยๆครับน้องเบลครับ ครับก็คุยกับน้องเบลนะครับผู้บริหารตลาดนะครับก็บอกว่าโต๊ะประมาณ150ตัวนะครับผมขอโทษนะฮะ แต่ว่าโอ้ผมดูผมนึกว่าประมาณถึง200ตัวนะฮะเนี่ยอาจจะเป็นการจัดพื้นที่นะครับระยะห่างนะฮะ ชมบรรยากาศกันภายในนะครับ การซื้อขายนะครับของ พี่น้องชาวพระเครื่องเรานะครับ ก็เดี๋ยวให้ดูกันทุกซอกทุกมุมนะครับ
แล้วเราก็เลยบอกว่าจริงๆเรานี่ จริงๆเมื่อวานเนี่ยหนูติดต่ออีกสาขาหนึ่งไปแล้วนะหนูติดต่อที่สาขาที่ปากช่องแล้วนะ
นี่ฮะแดดส่องนะฮะแดดอ่อนๆนะครับก็ช่วยคลายหนาวได้นะครับ
แต่บังเอิญว่า เขาอะดันจากที่เขาลงมาเมื่อวานเขาลงมาอีกสาขา หนูโทรหาเขาอะเขาไม่รับสายหนูเป็น20 สาย
นี่ก็เป็นโซน พระเหมาพระกองนะครับผมอีกหนึ่งมนต์เสน่ห์ของตลาดพระเครื่องเต๊นท์รถปากช่องนะครับผม <laughs> สวัสดีครับ ขายดีไหมครับวันนี้
พอได้ตังค่ะ
<laughs> ปกติมาตลาดเต็นท์รถทุกวันพุธไหมครับ
ก็ถ้าตั้งแต่ปิดโควิดเนี่ยก็ไม่ค่อยได้มาค่ะ
อ๋อครับผม
ก็มา
ขอบคุณมากครับผม เฮงๆรวยๆนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับนี่ก็มาอุดหนุนกันได้นะครับพระกองพระเหมานะของฟุกของหลงเพียบนะครับผม สวัสดีครับป๋าครับ <laughs> ประเดิมยังวันนี้ครับป๋า
ได้หลายตุงนะ
ได้ <laughs> หลายตุ้งแล้วโอ้โห เรียกว่าฟอร์มจัดจริงฟอร์มแรงจริงครับคนนี้ครับผมไปไหนก็ท่วมฮะไปไหนก็ <laughs> ผมต้องเดินตามป๋านะครับป๋าเสือหวยลายเมฆนะครับผม ขอบคุณมากครับป๋าครับ คึกคักมากนะครับตลาดที่นี่นะฮะแต่ว่าซื้อขายกันยิ่งสายยิ่งคึกคักนะครับ คนจะมาซื้อได้ขายกันดีก็ช่วงตั้งแต่ประมาณ 7 โมงถึง 4 โมงเช้านะครับ นี่เราก็ได้ทำการนะฮะขออนุญาตเจ้าของตลาดนะครับ น้องเบลบ้านดอนนะครับเรียบร้อยแล้วนะฮะทำการเผยแพร่นะครับ เจออีกแล้วฮะหนุ่มพิจิตรนะครับผม นี่ฮะ ใครจะช่วยเขาเรียกว่าอะไรนะโดเนทนะ <laughs> ภาษาวัยรุ่นนะครับก็ทักมา ซื้อผ้ากันได้นะครับผม ตอนนี้ทำ YouTube ยังไม่เปิดสร้างรายได้นะฮะ <laughs> แต่ก็ใกล้แล้วนะครับพี่น้องตอนนี้ยอด Subscribe ของผมนี่500กว่าแล้วนะครับเดี๋ยวพอถึงพันก็ จะได้เปิดนะฮะสร้างรายได้นะครับ เดือนหนึ่งก็คงจะเป็นล้านนะฮะ <laughs> ครับปากช่องก็นอกจากจะมีตลาดพระนะครับที่ เป็นนัดใหญ่นะครับในวันพุธ ที่ว่ารวบรวมเพื่อนพ้องน้องพี่นะครับชาววงการพระเครื่องจากทั่วทุกสารทิศแล้วเนี่ยนะฮะ ปัจจัยหลักนะครับที่คนชอบมาปากช่องก็น่าจะ เกี่ยวกับ เป็นเมืองท่องเที่ยวด้วยนะครับ เป็น แล้วก็มาแล้วไม่ผิดหวังนะครับ ได้ดื่มด่ำบรรยากาศนะครับโดยเฉพาะช่วงนี้นะ เข้าหน้าหนาวแล้วนะครับพี่น้องครับนี่ฮะเจอพี่ชายใจดีนะครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่ชายครับผมพี่เมลสุพรรณนะฮะ
เจอกัน
ก็ตอนนี้นะครับยอดรู้สึก สัมภาษณ์พี่เมลนะฮะ พุ่งไป200กว่าวิวแล้วนะฮะ
200 กว่าวิวนะครับขอบพระคุณมากครับขอบคุณมากครับ
<laughs> ขอบคุณพี่เมลมากครับผม
ครับครับครับ
อันนี้ ช้างอะไรครับพี่เมล
ช้างกูอยู่ไหน
<laughs> นี่ครับพี่ชายอารมณ์ดีของผมนะฮะ
ช้าง
โอ้
ช้างศึกครับช้างขายาว
หนักไหมครับเนี่ยพี่แมวโอ้โหยกไปยกมา
ช้างสูง ใช่ครับ โอ้โหเป็นไม้สักทั้งอันนะครับเลยทำให้
นี่นะใคร
ช้างสูงครับช้างสูง
สนใจนะครับช้างตัวนี้ก็เข้าไปที่
ครับ
Facebook
ช้างสูง
พี่เมลสุพรรณได้เลยนะครับนี่ฮะ
ได้เลยนะครับ
พระบูชานี่ฮะชุดนี้นะครับนี่นะฮะ
ได้เลยนะครับ
นี่โอ้โห อันนี้เปิดไว้เท่าไหร่ครับพี่เมลครับเนี่ยรัตนะ
อันนี้ผมเอาเพียงแค่1,800ครับ
1,800
ใช่ครับ
อุ้ยถูกมาก นะฮะอย่าลืมนะครับ
สนใจ ติดต่อได้นะครับ
ติดต่อได้นะครับเดี๋ยวผมจะ ทิ้งเบอร์โทรพี่เมลสุพรรณไว้นะครับใน คำอธิบายคลิปนะครับผม
ครับขอบคุณมากครับ
อันนี้ก็สาวสวยประจำเต็นท์รถปากช่องนะฮะ <laughs> อันนี้มากับพี่เมลเหรอครับ <laughs> ครับผม ได้เป็นแฟนกันไหม
จะให้เรียกว่าแฟนหรืออะไรดี
<laughs> อันนี้ไม่ลงอันนี้ไม่ลงเดี๋ยวตัดไป <laughs> นะคึกคักนะครับ แล้วก็มีคนเดินส่องนะครับกันทุกแผงนะครับ นี่นะ มาชมโซนในเต็นท์กันบ้างนะครับ โซนท้ายๆเต็นท์นะครับ ยืนเอามือลงกระเป๋าอยู่โอ้โหนี่นะ กูพัทยานะครับคนดังของเรานะครับซึ่งผมเพิ่งสัมภาษณ์ไปเมื่อวานนี้นะครับผมกูครับมาถึงเต็นท์รถกี่โมงครับวันนี้
เป็นรถเหรอตี 5:30
โอ้โห ขับมาจากตัวเมืองโคราชหรือว่าปักธงชัยเลย
ปากของชัย
ใช้เวลานานไหมครับนะกูครับโอ
ชั่วโมงหนึ่งชั่วโมงหนึ่ง้
ครับผม สุดยอดจริงๆนะครับยัง
ครับ
ฟอร์มร้อนแรงเหมือนเดิมนะครับ <laughs> ขอบคุณกูมากครับผม
ครับครับ
บรรยากาศการซื้อขายนะครับ ผักกองนี่จะเป็นอะไรที่ว่าได้รับความนิยมอย่างมากนะครับ ผมเองก็ชอบนะครับคุยผักกองนะครับเพราะว่าเราจะได้ ของฟุกของหลงบ่อยๆนะครับผม คือเมื่อวานเนี่ยผมไม่ได้ ถ่ายนะฮะเจาะเรื่องวัตถุมงคลของอากูพัทยานะครับผม นี่วันนี้ก็พามาชมกันนะครับพามาชมกัน อันนี้เรียกว่าแค่ตัวอย่างนะครับ ซึ่งที่เราคุยกันเมื่อวานนะครับกับกูเนี่ย ต้องไปดูนะฮะต้องไปชมนะครับต้องไปชมนะครับตอนนี้ยอดวิวนะเพิ่งลงไปเมื่อคืนนะฮะอัปโหลดเมื่อคืนน่าจะเกือบ100แล้วนะครับผม
ครับขอแจ้งประชาสัมพันธ์นะครับมิตซูบิชิไททันสีดำนะครับ
อย่าลืมเข้าไปชม คลิปของ กว่าจะมาเป็นกูพัทยานะครับผม
9713 ดูแลทุกท่านอยู่นะ สำหรับกาแฟร้อนก็ดูที่น้อยครับ
ครับชมบรรยากาศมีพระ ราชการนะครับสวยมากนะครับหรือเอ๊ะรัตนะนะฮะ
ครับสำหรับ มีตลาดนัดสนามพระเครื่องที่ไหนก็ อยากประชาสัมพันธ์อยากฝากประชาสัมพันธ์ก็ ฝากมาได้เลยนะครับเพราะว่าทาง
เจ้าของตลาดที่นี่ก็ใจดีนะครับช่วยโปรโมท
สนามของเราก็ยินดีนะครับเป็นพันธมิตรกับทุกชมรม
ตลาดพระเครื่องที่อื่นให้ด้วยนะครับผม
ทุกสมาคมนะครับ
เดี๋ยวถ่ายเสร็จผมก็ต้องมาเดินนะฮะเขี่ยกองนะครับ เผื่อจะได้ของฟุกของหลงนะฮะ
วันพรุ่งนี้ก็เจอกันที่หนองทะเลนะครับ หนองทะเลในเมืองนครราชสีมานะครับ
ครับผม
สำหรับ รถที่ขวางหน้าร้านข้าวต้มอยู่นะครับ2245นะครับแล้วก็ 9713รบกวนขยับรถให้นิดนึงนะครับ
ตอนนี้พี่เมลนะครับพี่เมลสุพรรณนี่กำลัง
ความร่วมมือทุกท่านด้วยนะครับ
เอาแล้วฮะเจอของหลงแล้ว <laughs> เจอของหลงแล้วเจออะไรครับพี่เมลครับ
เป็นของที่บ้านครับ หลวงพ่อขอมครับ
หลวงพ่อขอม
รูปเหรียญปั๊มใช่ครับใช่
สุพรรณนั่นแหละครับ อ๋
ย่อยๆครับย่อย
อ ซื้อไปแล้วมีกำไรแน่นอน
ๆ
นะครับผม
พอมีครับพอได้ครับเล็กน้อย
<laughs> อย่าเพิ่งคุยอย่าเพิ่งเราอย่าเพิ่งพูดกัน <laughs>
เช็คหนักกว่าผม20,000ไม่ลง ประมาณสูงครับ
วันนี้เรียกว่า เจาะลึกทุกจุดกันเลยนะครับ นี่ฮะ เป็นการบริหารการจัดการที่ยอดเยี่ยมนะครับของผู้บริหารตลาดนะครับน้องเบลบ้านดอนนะครับนี่ฮะการเว้นระยะห่างนะครับ การนะฮะ การสวมแมสเจลแอลกอฮอล์นะครับผม เราก็ช่วยกันนะครับฝ่าวิกฤตโควิดนะฮะ พี่น้องเราต้องอยู่ได้นะครับผม ตอนนี้ก็เป็นช่วงเวลา 3 โมงนะครับ 9 นาฬิกากว่าแล้วนะครับผม บรรยากาศยังคึกคักนะครับ คือเขาบอกกันว่าเต็นท์รถเนี่ย คือจะคึกคักตั้งแต่ช่วงระหว่าง 7 โมงถึง 4 โมงเช้านะครับ 4 โมงเช้า 5 โมงเช้านะฮะเรียกว่ามีมือซื้อนะครับเดิน มาเรื่อยๆนะครับเดินเข้ามาเรื่อยๆนะครับ นี่เป็นบรรยากาศนะครับตอน 3 โมงกว่านะฮะ เราให้ดูเรียกว่าละเอียดกันเลยนะครับสำหรับบรรยากาศ ตลาดพระเครื่องนะครับเต็นท์รถปากช่องนะครับผม เมื่อกี้ถ่ายจากด้านหน้านะครับมาด้านหลังนะครับอันนี้ก็จะถ่ายจาก ด้านหลังไปด้านหน้านะครับผม ให้เห็นบรรยากาศทุกมุมนะครับ ขนาดเรียกว่าจะ4 โมงเช้านะครับแต่ก็ยังเนี่ยยังมีการซื้อขายนะครับกันคึกคักดีจริงๆนะครับ อย่าลืมมากันนะครับทุกวันพุธนะครับที่ตลาดเต็นท์รถนะครับ ครับตอนนี้ก็เวลาน่าจะประมาณ4 โมงกว่าแล้วนะครับผม ก็เรียกว่าพาชมกันแบบ สะใจเลยนะครับ ทุกซอกทุกมุมนะครับกับตลาดพระเครื่องเต็นท์รถปากช่องนะครับ อย่าลืมนะฮะตลาดพระเครื่องเต็นท์รถปากช่องมีนัดทุกวันพุธนะครับ บริหารงานโดยน้องเบลบ้านดอนนะครับผมน้องชายใจดีนะครับเด็กหนุ่มน่ารักนะครับของวงการพระเครื่องเรา เมื่อกี้ผมไปวางแผงนะครับ2แผงนะครับน้องเบลจะไม่เก็บค่าโต๊ะนะฮะ เพราะว่าเห็นว่าผมมาถ่ายทำคลิปแล้วก็ช่วยโปรโมทตลาดนะฮะแต่ผมไม่ขอรับนะครับผมเพราะว่าเราต้องช่วยกันนะครับผมมาวางผมมาขายของ ผมก็มีรายได้นะครับผม นะฮะขายได้ไม่ได้แล้วแต่นะครับผมจะต้องจ่ายค่าโต๊ะให้กับเจ้าของตลาดนะฮะเพราะการทำตลาดพระเครื่องนั้น คือค่าใช้จ่ายเนี่ยเยอะมากนะครับค่าใช้จ่ายการรับผิดชอบอะไรต่างๆเนี่ยเยอะมากนะครับไม่ว่าจะเป็นการลงทุนโต๊ะนะครับสถานที่ต่างๆนะครับผมเพราะนั้นเราจะไม่เอาเปรียบกันนะครับผม แล้วว่า เวลาที่ว่าเจ้าของตลาดเนี่ยลืมเก็บค่าโต๊ะอะไรเนี่ยผมจะต้องเดินเอาไปให้ทันทีนะครับมีหลายตลาดนะครับที่ เวลาผมไปถ่ายทำเนี่ยโปรโมทให้เนี่ย จะไม่เก็บค่าโต๊ะจากผมนะครับแต่ผมไม่ขอรับตรงนี้นะครับ นะฮะถือว่าเป็นการช่วยกันนะครับ30 40 บาท100 บาทเนี่ยก็เป็นการช่วยนะครับต่อนะฮะต่อชีวิตนะครับตลาดพระเครื่องนะครับ ให้ก้าวต่อไปนะครับให้พี่น้องเรานะครับชาวพระเครื่อง ได้มีที่ทางนะครับทำมาหากินนะครับผม ครับสำหรับคลิปนี้นะครับต้องขอบคุณนะครับตลาดเจรถปากช่องมากนะครับที่อำนวยความสะดวกนะครับวันนี้ถ่ายได้แบบสบายใจไม่เคอะเขินเลยนะครับผมขอบคุณน้องเบลบ้านดอนนะครับผม หากพี่น้องนะครับชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ด้วยนะครับผม แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ ครับมาตลาดเต็นท์รถนะครับวันนี้ก็ได้นี่ฮะ ของฟุกของหลงหนึ่งองค์นะครับนี่นะ <laughs> ร่วมนะครับได้ค่าน้ำมันนะครับพี่น้องครับ